ถึงคุณจะเดินเงียบแค่ไหน ก็ถูกหมาข้างทางเห่าอยู่ดี หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเช้าเช้าเลยครับ EP ที่ 28 ครับ สวยๆ โดนใจยามเช้าเช้าเลยครับ ลิงไม้แกะเก่าครับ ลิงหลวงพ่อกันครับ วัดอินทาวาสครับ จังหวัดอยุธยาครับ ลิงมหาโชคมหาลาภครับ ลิงเรียกทรัพย์ครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลยครับ ลิงนั่งประหลัดครับ มีสององค์ครับ พระบูชาสังกัจจายครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ ใต้ฐานน่าจะอุดดินไทยครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ พระสังกัจจายครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ เป็นพระปิดตาครับ เนื้อผงคลุกรักเก่าครับ ถักเชือกปิดทองครับ สวยๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ200 บาทจัดไปครับ รายการที่สองครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่สามครับ เป็นตะกรุดเก่าครับ ทองหรือเปล่าครับ ตะกรุดเก่าครับเลี่ยมเก่าครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่5ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ รายการที่6ครับเป็นพระสมเด็จครับ หลังยัน อรหังครับ น่าจะเป็นสมเด็จอรหังครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระเนื้อดิน กำแพงเปิดโลกครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆเลยครับออกเนื้อมันปูเลยครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ รายการที่8ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับ เป็นเหรียญ25 ศตวรรษครับน่าจะเป็นเนื้อชินครับ หลังยันครับ เลี่ยมก่อพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่10ครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ ลงรักปิดทองครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่12ครับเป็นพระสมเด็จครับเลี่ยมเก่าครับ หลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ สวยๆเลยครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ รายการที่13ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆนวลๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาททุกองค์ครับ รายการที่14ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเคลือบครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่15ครับเป็นเหรียญ หลวงปู่ทิมครับอิสริโกครับ เหรียญเจริญพรหน้ากากทองครับ หลังยันครับวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับ ที่ระลึก สร้างศาลาการประเรียนครับ รายการที่16ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อมันๆเลยครับ หลังกระดานครับ สวยๆโดนใจอย่างนี้ครับก็200 บาทครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ ไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่17ครับ เป็นหล่อโบราณ น่าจะเป็นสังกระจายครับ หล่อโบราณเก่าครับ รายการที่18ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมครับ เนื้อลงยาครับ หลังยันครับ สวยๆเลยครับ รายการที่19ครับเป็นพระสมเด็จครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่20ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่21ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ หล่อหล่อล่ำล่ำเลยครับ หล่อหล่อล่ำล่ำหล่อ perfect เลยครับ รายการที่ 22 ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเดิมครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเดิมพิมพ์ฐานสูงครับ รายการที่ 23 ครับเป็นรูปหล่อปั๊มเนื้ออัลปาก้าครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ ใต้ฐานต่อโค้ด1415ครับอุดกิ่งครับ ก้นวงเดือนครับ รายการที่ 24 ครับเป็นรูปหล่อโบราณครับ ด้านหลังเป็นรูปเจดีย์ครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 25 ครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ ปิดตาหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ 26 ครับเป็นพระปิดตาครับ จานยันทั้งองค์เลยครับ เนื้อโลหะครับ รายการที่ 27 ครับเป็นเสือหล่อโบราณครับ หุ้มจีวรครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เสือมหาอำนาจครับ หล่อโบราณครับ รายการที่ 28 ครับ เป็นเหรียญองค์พ่อจตุคามครับ หลังยันครับ เหรียญสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่ 29 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เส้นได้ครับ สวยๆเก่าๆโดนใจเลยครับ รายการที่ 30 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ รายการที่ 31ครับเป็นพระสมเด็จปกโพครับ ด้านหลังเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อกวยครับ ชุตินัทโลครับ วัดโคสิตารามอำเภอสรรบุรีครับ จังหวัดชัยนาทครับ หลวงพ่อกวยครับ รายการที่32ครับ น่าจะเป็นพระวัดพับครับ เนื้อผงครับ เนื้อผงพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ครับ รายการที่33ครับ เป็นพระเนื้อผงครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่34ครับ เป็นอุปคุตเก่าครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ อุปคุตครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ มั่งมีสีสุขครับ เมตตามหาอุดครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่35ครับ เป็นพระสังกัจจายครับ หล่อโบราณเนื้อเมฆพัดครับ สังกัจจายพุงพุ้ยครับ เก่าๆเลยครับ สังกัจจายอิ่มไม่มีอดครับ เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บครับ รายการที่36ครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณครับ ปางลีลาครับ เอวองค์อ่อนช้อยอรชรอ่อนแอนเลยครับ แต่ก้าวอย่างมั่นคงมั่นใจครับ รายการที่37ครับ เป็นพระนาคปกครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่38ครับ เป็นฤาษีหล่อโบราณเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ฤาษีหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเก่าๆอย่างนี้ก็200บาทครับ สวยจนต้องเหลียวหลังเลยครับ รายการที่39ครับ เป็นพระท้าวเวสสุวรรณครับ หล่อโบราณครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ กันพูดผีปีศาจครับ ไม่ย่างกายมาแผ้วพานครับ สวยๆเลยครับ ท้าวเวสสุวรรณครับ มหาอำนาจครับ มหาบารมีครับ รายการที่40ครับเป็นหลวงพ่อทวด เนื้อว่านครับ เนื้อว่านกากยายักษ์ครับ รายการที่41ครับเป็นพระกิ่งครับ ยานวิทยาคมครับน่าจะเป็นหลวงพ่อคูณครับ ต่อโค้ดด้วยครับ ด้านหลังครับ รายการที่42ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมครับ วัดละหารไร่ครับหลังยันครับรุ่นไตรมาสครับ ปี18ครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับจังหวัดระยองฮิครับ รายการที่43ครับ เป็นพระพุทธแกะเก่าครับน่าจะเป็นไม้ครับ ไม้แกะเก่าครับ รายการที่44ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่45ครับ น่าจะเป็นพระกุครับ ปางลีลาเนื้อชินตะกั่วครับ ปางลีลาครับสวยๆเก่าๆเลยครับ200 บาทก็โดนใจได้ครับ มาดูถาดที่2กันบ้างครับ สวยๆจวดๆยาวๆไปเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ พิเศษโดนใจครับถาด2ครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ ราคาบางๆเบาๆครับ มาดูรายการที่1กันเลยครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ หลังยันครับ ห่วงขาดครับ น่าจะลอยบูชามาครับ สภาพใช้ครับ ผ่านศึกสงครามมาอย่างเนิ่นนานครับ สวยๆเลยครับเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลอง มะขามเฒ่าครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับหรือจะเป็นเนื้อเงินครับ รายการที่สองครับ เป็นพระท่ากระดานครับ เลี่ยมกรอบเก่าครับด้านหลัง เป็นรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ เนื้อชินครับน่าจะเป็นพระกุครับ สวยๆคมๆเก่าๆเลยครับ รายการที่สามครับเป็นพระสังกระจายหล่อโบราณเนื้อโลหะครับ ด้านหลังอุดกิ่งครับ สวยๆเก่าๆไม่ทราบที่ครับ รายการที่สี่ครับเป็นพระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะครับ เลี่ยมกรอบกันน้ำพร้อมบูชาเลยครับ พระชัยวัฒน์หล่อโบราณครับ รายการที่ห้าครับเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพีครับ หลังยันครับ รายการที่หกครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ ลง น่าจะปิดทองเก่าครับด้านหลังโรยแร่ครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับหลวงพ่อน้อยครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อน้อยธรรมศาลาครับ จังหวัดนครปฐมครับ เมืองส้มโอหวานครับ ข้าวสารขาว ลูกสาวสวย รายการที่แปดครับ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะครับ หลังพัดยศครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับกรุงเทพมหานครครับ รายการที่ 9 ครับเป็นพระสังกัจจายหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ สังกัจจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดครับ เก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานหรือเปล่าครับ รายการที่ 10 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทบครับ น่าจะเป็นพิมพ์อกซื่อครับ เลี่ยมกรอบเงินเก่าๆเลยครับ อยากได้อยากโดนใจแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับที่ 080 953 6529 ครับ รายการที่ 11 ครับเป็นเสือหลวงพ่อเปิ่นครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ จานอักขระเลขยันต์ทั้งองค์เลยครับ เสือมหาอำนาจหลวงพ่อเปิ่นครับ รายการที่ 12 ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ น่าจะเป็นหน้าอาปาเช่ครับ เนื้อออกทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 13 ครับเป็นเหรียญหล่อพระพุทธชินราชครับ หลังยันครับ เหรียญหล่อโบราณเก่าครับ รายการที่ 14 ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ พิมพ์ฐานแซมครับ สวยๆคมๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ รายการที่ 15 ครับเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมประภามณฑลหลวงปู่สุขครับ เนื้อโลหะครับ ออกเนื้อทองแดงเถื่อนเลยครับ รายการที่ 16 ครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆเลยครับ รายการที่ 17 ครับเป็นปิดตาเนื้อชินตะกั่วด้านหลังจานยันครับ น่าจะปิดตาพิมพ์ข้าวตอกแตกครับ หลวงปู่เอี่ยมครับ รายการที่18ครับเป็นพระกิ่งหล่อโบราณครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับไม่ทราบที่ครับ รายการที่19ครับเป็นเหรียญหลวงปู่สุขครับ2466ครับ ห่วงเชื่อมครับหลังยันครับ สวยๆโดนใจเลยครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่20ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับสภาพใช้ครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่21ครับเป็นพระ คงลำพูนครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่22ครับเป็นเหรียญหล่อโบราณครับหลังยันครับ เนื้อออกสนิมเขียวครับเนื้อโลหะ รายการที่23ครับเป็นพระปิดตาหล่อโบราณครับ ปิดตาเนื้อโลหะครับ รายการที่24ครับมี2องค์ครับ องค์ที่1ครับเป็นเหรียญ น่าจะเป็นหลวงพ่อดิ่งครับ หลังยันครับ องค์ที่2ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันครับ เหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตครับ ที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่25ครับเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์2หน้าครับ รายการที่ 26 ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ ก้นอุครับ น่าจะออกวัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รายการที่ 27 ครับ เป็นเบี้ยแก้ครับ เบี้ยแก้เก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระสมเด็จครับ ฝังเพชรฝังพลอยครับ เก่าๆเลยครับ ลงรักเก่าครับ น่าจะเป็นสมเด็จวังหน้าครับ วังหน้าวัดพระแก้วครับ กรุงเทพมหานครครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ รักน้อยๆ แต่รักนานๆ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ